แค่ใครมีคำถามก็ถามมาเลย นะ คำเทศต่อไปข้างวันนี้คงไม่มี เพราะ พักผ่อนไม่พออย่างนี้ <laughs> ทำมันไม่ออก แต่ที่ให้ไปก็ น่าจะรวบรวมได้หมดแล้วล่ะ มีไหม นางมีไหม คุณตุ๋ยอะ
ไม่มีเจ้าค่ะ
เล็กมีไหม
อืม
สอนมีไหม
ฝึกภายในตัวเอง
แสดงว่าจบหมดทุกคน
ฝึกอยู่ค่ะฝึก
ฝึกมาเพราะว่าไม่ให้มันวิ่งออก
รับปริญญาได้
<laughs> นะ หลักสำคัญคือ หลักสำคัญก็คือ ระวังใจอย่าให้มันออก
อืม
เพราะถ้าใจมันออก เราจะจับอาการมันไม่ได้ ใจต้องอยู่กับ ปัจจุบันอยู่ อยู่ที่ใจ คือความ ความรู้สึกทั้งหลายต้องอยู่ที่ใจ อย่าให้ไปอยู่ข้างนอก เอาเมื่อคืนได้พิจารณาเงื่อนธรรมอันหนึ่ง ที่เราเห็นอะไรแล้วเรา เกิดขยักขยงอ่ะ หรือเกิดตัวเกร็ง ความเครียดขึ้นมาเนี่ย สังเกตที่ใจอยู่ตรงไหน
อืมอยู่กับตัว
ขณะ ขณะที่มองสิ่งเหล่านั้นใจอยู่ที่ไหน
อยู่ที่สิ่งนั้น
ใจอยู่ที่เขา นั่นแหละ เห็นไหมล่ะ
อืม
เราก็ค่อยน้อมให้ใจกลับมาอยู่กับเราซะก่อน อยู่กับมรรค พออยู่กับมรรคแล้ว เราก็จะมีความรู้สึกได้ว่า เอ้ย ความพอดีมันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่อยู่ข้างนอก เพราะอยู่ข้างนอกเนี่ย มันก็จะปรุงฟุ้งไปอีก ถ้าอยู่ข้างในนี้ปั๊บ เพราะใจเราฝึกด้วยความเมตตาอยู่แล้ว เมตตามันจะออก พอเมตตามันออก ออกแบบ ไม่ปรุงฟุ้งซ่านก็พอแล้ว ความที่จะ สะพรึงกลัวหรือ หรือหวั่นไหวอ่ะ มันจะหายไป หรือลดลง พอลดลง อ๋อ เราก็จะเห็นว่า อ๋อ มันอยู่ เราต้องอยู่กับปัจจุบัน ปัญญามันจะเกิดเลย พอลดลงแล้วเนี่ยไง มันลดลงเนี่ย อ๋อ ทางเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่า มันลดลง เราก็ทำให้เรารู้ว่านี่ไง ทุกข์มันลดลง พอเห็นทุกข์ทุกข์เรามันลดลง เพราะความสะพรึงกลัวเนี่ย มันเบาลง เพราะเราอยู่กับตัวเรา เทียบกับคนอื่นที่ทำไม่เป็น มันก็เลย
เห็น
รู้สึกเห็นอกเห็นใจนะมันออก
ใจ อืม
เอ่อสไตล์นี้หมดเลย พอเกิดเห็นอกเห็นใจ
เมตตา
เมตตาอัปปมาณยาก็เกิดที่เรา แล้วเรายังอยู่ที่ใจอยู่ อัตตาก็จะลดลง
อืม
ความสะพรึงกลัวก็จะลดลงไปด้วย ความเห็นอกเห็นใจของคนอื่นที่ทำไม่เป็นก็จะ
เมตตา
เข้าใจไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้วนไปอย่างนี้ แล้วเราก็จะอยู่กับปัจจุบันที่เบาบาง เพราะอัตตามันบางไปทุกรอบ
อืม
รอบหนึ่งก็บางไปทีหนึ่ง รอบที่สองก็บางไปอีกที
อืม
แล้วก็มันก็รอบไปเรื่อย รอบไปเรื่อย รอบไปเรื่อย อัตตามันจะบาง จนสุดท้ายอัตตาไม่มีจะมีความสะพรึงกลัวเหลือไหม
ไม่
แล้วตกลง การจะเข้าถึงจุดนี้ได้ก็คือ ตั้งต้นที่อะไร
อ่าเมตตา
ที่อยู่ตรงนี้
ตรงนี้
อยู่กับใจ
ปัจจุบัน
และอยู่กับใจด้วยอะไร อริยมรรค
มา
นะใช้อริยมรรคเป็นตัวตั้ง มามีอริยมรรคเป็นตัวตั้ง แล้วมันก็จะหมุนอยู่อย่างเงี้ย ทุกทุกผัสสะ คือทุกๆผัสสะก็คือกองรูปทั้งหลายนั่นเอง แล้วก็กองรูปทั้งหลายที่มาผัสสะกับอายตนะเรา ล้วนแล้วแต่เป็นกิเลสทั้งสิ้น
อืม อืมอืม
ใช่ไหมอ้าว
ใช่
ลองดู
ใช่
ทุกๆผัสสะที่กองรูปทั้งหลายนี่มากระทบอายตนะเรา ล้วนแล้วแต่เป็นกิเลสทั้งทั้งสิ้น เพราะพุทธเจ้าเรียกว่ากิเลสพันห้าร้อย ถ้าเรามัวแต่ไปดับมันทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องชาตินี้หมดไหม
ไม่
ไม่
ชาติหน้าก็ไม่หมด เพราะหมดไปแล้ว
ลำ
ใจมันยังอยู่ข้างนอกมันก็สร้างใหม่อีก ดับหนูตัวนี้ได้ หนูพ่อมันก็ยังอยู่ <laughs> ตุ๊กแกมันก็ยังอยู่ จิ้งจกมันก็ยังอยู่ตัวนู้นตัวนี้ ดับมันไม่หมดแล้ว เข้าใจยังเนี่ย
ใช่
พอพระเจ้าบอกไม่ต้องไปดับมัน เพียงแต่ลด ลดความสะพรึงกลัวมันน่ะ ก็คือ อยู่กับใจเรา ลดลง เมื่อเราลดอยู่กับใจเราแล้วมันลดความสะพรึงกลัวลง ความปรุงขยะแขยงลงเนี่ย เราจะเห็นทุกข์เราลดลง พอทุกข์เราลดลง คนอื่นทำไม่เป็น เลย เห็นอกเห็นใจเขา เห็นอกเห็นใจเขา เมตตาอัปปมาณยาก็เกิดที่เราลดอัตตา มันก็ลงเกิดวงจรนี้แล้ว จนกระทั่ง เราไม่มี เมื่อเราไม่มีตกลงกิเลสทั้งพันห้าเราไม่มีไอ้เราตัวนี้เป็นตัวหัวหน้าของอายตนะทั้งหมด เมื่อหัวหน้าของอายตนะทั้งหมดมันไม่มีเหลืออายตนะก็เป็นแค่ธาตุสี่
อืม
อายตนะก็จะเป็นแค่ธาตุสี่เอง ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจก็จะเป็นแค่ธาตุสี่เองหรือผู้รู้เนี่ยเป็นแค่ธาตุสี่เองเมื่อเราไม่มี แล้ว เมื่อเรา ตรงนี้เขาเรียกว่านิพพานดิบ
อืม
แล้วก็ เราไม่มีตอนจะเป็นนิพพานสุขก็คือเมื่อเราไม่มีจริง
อืม
ๆตอนนี้ มีเสมือนไม่มี คือมันนั่งนิ่งๆแล้วหมุนไปเรื่อยๆด้วยปัญญาญาณตัวนี้ คือปัญญาญาณที่หมุนไปเรื่อยเล็กลงไปเรื่อย
อืม
แต่ไม่รู้หมดเมื่อไหร่
อืม
เราแต่ทั้งนั้นแต่ทำอะไร
มารักษา
รักษาอยู่ปัจจุบันเนี่ยกับอริยมรรค หมุนเข้ามาเออเมตตาเขาออกไปเห็นอกเห็นใจ เห็นอกเห็นใจออกไปเป็นเมตตาอัปปมาณญาเกิดเห็นอกเห็นใจเมตตาอัปปมาณญาเกิดมาฟอกอัตตาเรา อัตตาก็จะเล็กลงเล็กลงเล็กลง ชั่วอนันตการอัตตาก็จะ ถึง infinity ด้วยกันอัตตาก็ไม่เหลือ ไอ้ตรงที่อัตตาไม่เหลือถึง วาระสุดท้ายตรงนั้นก็เรียกว่านิพพานเที่ยง
ที่หลวงพ่อบอกว่า เช็คว่าอยู่กับปัจจุบันหรือเปล่า ให้มากลับมาดูลมหายใจออกใช่ไหม
ถ้าเราไปอยู่กับกายไม่ได้ยัง หยาบไป
ตามไป
ต้องมาอยู่กับอิ่มเอิบเบิกบาน
มาอยู่กับอิ่มเอิบเบิกบานโดยไม่สนใจว่า ลมหายใจออก
ถ้ายังติดใจสนใจอยู่ก็ไม่ใช่
อ๋อ
อิ่มเอิบเบิกบานแล้วมันซาบซึ้งสบาย
ทีนี้เวลาจะไปเนี่ย มัน
ก็คิดอีกแล้ว
เออ
มันจะไปไงก็ช่างหัวมันดิ
อ๋อ
ตอนนี้ให้ฝึกไปก่อน
อืม
อ๋อ
อืม
เพียงแต่ว่าอยู่อิ่มเบิกบานสบายขึ้นไหม
สบายขึ้น
เออเอาแค่สบายขึ้น
อ่าแล้วก็อยู่แค่นั้น
เออรอบนี้สบายขึ้น
อ่ะ
เราสบาย
อ้าวเห็นอกเห็นใจเขา สบายขึ้นไปอีก เห็นอกเห็นใจเขา
สบาย
สบายขึ้นไปอีกให้ทำแค่เนี้ย
ฟอกตัวเอง
จะไปไม่ไปก็ช่างมัน
เออ
ฟอกตัวเอง
อืม ไปเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เออสาธุ
อืม แต่ดำรงจิตด้วย เห็นอกเห็นใจ เขาแล้วเมตตาอัปปมาณญาเกิดที่ใจเรา ถ้าเกิดที่ใจเรามันล้างอัตตาเราบางลงไป แล้วก็เห็นอกเห็นใจเขามันก็ไปแค่เนี้ย หมุนอยู่แค่นี้เอง อ้าวอย่างมดเราถูกกวนไม่ได้นอน ก็
ใจ
เห็นอกเห็นใจมัน
อืม
<laughs> ไม่รู้มันจะหาที่ซุกหรือหาน้ำกิน เออก็ไม่ได้สนใจตรงนั้น
อืม
ก็เพราะมันมันทำอย่างนี้ไม่เป็น
จ้ะ
มันเลยสัวซุกหัวซุนที่จะหาของดับทุกขเวทนามัน
อืม
เพราะมันทำไม่เป็น นะถ้ามันทำเป็นมาอยู่กับอริยมรรค <laughs> เราก็เห็นอกเห็นใจมัน เออเมตตาภาวนาก็เกิดที่เราก็หมุนไปดิ ทุกภาษามันหมุนได้หมดแล้ว ไม่ว่าหนูไม่ว่าจิกกกตุ๊กแก <laughs> ก็หมุนไปเดี๋ยวหมุนไปอย่างเงี้ย ก็หมุนไปมันก็จะเล็กลง เนี่ยอย่างเงี้ยขณะที่หมุนไป เราอัตตาก็จะเล็กลงเราเราด้วยความเข้าใจ
อืม
ระหว่างที่มันหมุนด้วยความเข้าใจแบบเนี้ยอัตตาเล็กลงไปเรื่อยๆตรงนี้เขาเรียกว่าปัญญาญาณ
อืม
เนี่ยปัญญาญาณ
อืม
นะหมุนไปอย่างเงี้ยหมุนไป หมุนไปอย่างเงี้ย เนี่ยพอปัญญาญาณเกิดอย่างเงี้ยเราก็อ๋อเข้าใจแล้วมันก็หมุนไปลึกซึ้งมันก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆเราก็ไปเห็นไหมเรา สภาวะรู้ไม่อยู่กับความคิดแล้ว
อืม
รู้ไปอยู่ที่ปัญญาญาณ
อืม
น่าจะจบแล้ว ก็หมุนไปเรื่อยดิ
อืม
รู้อยู่ที่ปัญญาญาณ
อืม
เออเล็กลงไหม ทุกน้อยลงเล็กลงทุกน้อยลง
ก็ถอยไปเรื่อย
อืมมันจะเป็นก้นหอยไปเรื่อยๆ
อันนี้ก็หดเข้ามา อันนี้ก็ออกไป
เออ แต่ไม่ใช่ รู้มาอยู่ที่เมื่อไหร่จะหมด <laughs>
ไม่มีวันหมด ตราบใดที่ยังมีสังขารเนาะ
นะ ให้ลองให้ทำขั้นตอนนี้ให้ปัญญาญาณมันเกิด นะให้ปัญญาญาณมันเกิดตลอด นะก็ถ้าทำอย่างนี้ได้ ดับมันดับ เรียกว่าดับเวทนาได้ทุกกรณีแล้วล่ะ
อืม
คือทุกผัสสะมันเป็นเวทนาหมด นะทุกผัสสะมันเป็นเวทนาหมด เวทนาก็คือทุกข์
อืม
ใช่ไหม พอทุกข์เกิดขึ้นกับเราทำไง
อืม
ทำไงพอยิด ทุกข์เกิดขึ้นแล้วทำไง
เกิดขึ้นกับเราก็
กลับมาดูใจเจ้าค่ะหลวงพ่อ
กลับมาดูใจก็เจ็บแล้ว ก็มันอยู่กับใจอยู่แล้วไงทุกข์เกิดขึ้น ทุกที่อายตนะที่มันเกิดขึ้นจากผัสสะกองรูปมากระทบ มันเข้าสู่ใจเลยอยู่แล้ว
อืม
มันเข้าสู่ใจเลยแล้วทำไง
ลดความ
อืม
ไม่
ที่อยู่ปัจจุบันปัจจุบัน
ลดความอยาก
เพราะทุกข์เนี่ยมันจะเกิดจาก ตัณหาทั้งสิ้น
อืม
คืออยากกับไม่อยาก
อยากกับไม่อยาก
แต่ไม่ต้องไปดับทุกข์
อืม
พระพุทธเจ้าบอกให้ลดความอยากลงนิดนึง
อ๋อ
ลดได้ไหม
แต่ลงนี้คือ
ลดลงนิดนึงลดได้ไหมถามว่าทุกคนเนี่ยลดได้ไหม
ได้
เออมันได้แน่ๆอยู่แล้วลดสักนิดนึง แต่ชีวิตจิตใจของพวกเราเป็นไงพอทุกข์เพราะความอยากทุกทุกอย่างมันเกิดจากความอยากนี่อยากให้มีกับไม่อยากให้มีทั้งนั้นแหละ พอเกิดขึ้นที่ใจแล้วเป็นไง
ก็เกิดอารมณ์
เราจะเกิดการต่อต้าน
อืม
เห็นไหมเราไม่ได้คอยตาม เราเกิดการต่อต้านทุกข์
อืม
มันก็คือเป็นเสริมทำให้ทุกข์นี่หนักขึ้น
อืม
พอมองเห็นไหม โดยชีวิตธรรมดาจะเป็นแบบนี้หมดจะเกิดการต่อต้าน ต่อต้านทุกข์ที่กำลังกระทบเราอยู่ พอต่อต้านปั๊บทุกข์มันจะหนักขึ้น
อืมใช่
พระพุทธเจ้าบอกให้คอยตาม
<chuckles>
เออสักนิดหนึ่ง
อืม
หรือครูบาอาจารย์บอกให้ยอมรับ
อ่า
ให้พอพอก็ให้อยู่เฉย นะแต่อยู่เฉยมันปัญญามันเกิดช้า
อืม
ถอยหลังสักนิดหนึ่ง พอถอยหลัง ความทะยานอยากสักนิดหนึ่ง หรือความไม่ทะยานอยากสักนิดหนึ่ง พอถอยหลังนิดหนึ่งเราจะจับอะไรได้
ลดลง
หืม
เวทนา เวทนาที่มันเกิดขึ้นเราจะจับ ทุกข์ทันได้ณปัจจุบัน
ไม่ไอ้นั่นเป็นความคิดอีก
มัน
พอเราอยู่พอเราถอยถอยมาสักนิดนึงเราเห็นว่าทุกข์มันลดลง
จะมีปัญญา
ใช่ป่ะ เราก็เลยจับทางได้หลายๆคนที่ ไม่ได้เงื่อนนี้ เขาจะ
ขยายเพิ่มไปข้างหน้า
ไปข้างหน้า สมมติว่า มีทุกข์ขนาดนี้เขาก็พยายามต่อต้านต่อต้านทุกข์
ไม่อยากให้ทุกข์เกิด
เมื่อต่อต้านทุกข์
มาอีก
มันก็เลยหนักเข้าไปอีก
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เข้าใจยังทำตรงนี้ให้ชัดก็ได้
แต่การต่อต้านนี่ไม่ใช่ความอยากใช่ไหมเจ้าค่ะ
เฮ้ย ฮะ
การต่อต้าน
การต่อต้านก็เป็นความอยากไงบิ
การถอยไม่ใช่ความอยากใช่ไหม
ไม่ได้ความอยากหรอกพระเจ้าพระพุทธเจ้าบอกให้ถอยมานิดนึง
อืม
เพราะ
ยอม
ทุกคนสังเกตอะเวลามีอะไรมาแล้วเราถอยเนี่ย
เออ
มันตรงข้ามกับความต้องการของใจอยู่แล้ว
ใช่ เบาลงทันทีเลย
ก่อน
แต่ถามว่าเรามีปัญญาญาณพอ
เออ
ทันหรือเปล่า
ไหม
ใช่
ไม่ไม่มีใครก็อยากถอยหรอกแต่ต้องถอยอะ
<laughs>
ลองถอยสิวะเชื่อพระพุทธเจ้านี่คือศรัทธา
เออ เออ ใช่
อ้าว ใช่ใช่ เราไม่
ใช่ใช่
นี่แหละศรัทธา
ต้องไปตอบโต้เลย
ไม่ตอบโต้อยู่แล้ว
พอ
ยอมแล้ว
ยอม
พอยอมถอยมานิดนึงพอถอยเฮ้ยทุกข์มันลดลง
ยอม
อ่า
อืม
เออทุกข์มันลดลง
เออ
เอ่อความเห็นอกใจคนอื่นที่ทำไม่เป็นก็เกิดขึ้น
เออ เออ
พอเกิดขึ้นเห็นบอกเห็นใจเขาอับเมตตาอัปปมาญาก็เลยเกิดที่เรา
อืม
เกิดที่ไหนที่ใจ
ใช่
ก็เลยลดอัตตาเราลงไปอีกหนึ่งกิ๊ก
ไปเรื่อยๆ เออ
ทุกข์ก็ลดลงไปอีก
เออ
ความเห็นอกเห็นใจชาวบ้านก็เพิ่มขึ้นไปอีก
เออ
ที่ทำไม่เป็น มันก็ลดไปอีกเมตตาอัปปมาญาก็เกิดที่ใจเราอีก นิดนึงก็ลดไปอีกกิ๊กนึงก็ลดไปเรื่อยๆรอบละกิ๊กรอบละกิ๊กอะ
อืม
นะพอรอบละกิ๊กอัตตาเราก็จะบางไปทีละกิ๊กทีละกิ๊กทีละกิ๊ก ปัญญาญาณมีเห็นเป็นทางเลย
อืม
รอบละกิ๊กรอบละกิ๊ก เฮ้ยสุดท้ายถ้าถ้าตัว อัตตาเราบางจนแทบไม่เหลืออะไรแล้วบางไปเรื่อยเพราะมันมันหมุนไปรอบละกิ๊กรอบลดลงไปรอบละกิ๊กอะ
ตา
ทุกข์ก็ลดลงไปเรื่อยๆ เอออย่างนี้ปั๊บเราจะเห็นว่าการให้ความหมายสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ก็ลดลงไป
แต่ยังมีอยู่แต่จิตเรา
มีอยู่แต่ลดลงไปลดลงไปลดลงไป
ขึ้นมา
จนกระทั่ง เราตอนนี้ ปัญญาญาณมันจะพุ่งไปว่า พอเราไม่มีดับขันธ์ล่ะ สู่นิพพาน ถ้าดับขันธ์ก็คือไม่มีไม่มีอัตตาแล้วดับหมด ผู้ที่ให้ความหมายสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ก็จะไม่มี
อืม
ตกลง สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาก็คืนสู่สภาพจริงของเขาคือธาตุสี่แปรปรวน
ธาตุสี่ ธาตุสี่แปรปรวน
นะมันก็จะเข้าใจอย่างเงี้ย นี่แหละเข้าใจธรรมชาติ ทันไหม
ครับ
ค่ะ
เออก็เมื่อเข้าใจธาตุสี่เนี่ยตกลง ไอ้ตัวผู้รู้หรือที่รู้อยู่ตรงเนี้ย
อืม
เมื่อไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนผู้รู้ก็หายไปเหลือแต่รู้
อืม รู้คือ
ที่ไม่มีเจ้าของ
อืม อืม
รู้ตัวนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้าบอกรู้ของพระอรหันต์ทุกๆพระองค์ก็มากองรวมกัน
อืม
พอไม่มีเจ้าของด้วยกัน
อืม
รู้พระพุทธองค์ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็กองรวมกัน
อืม
ก็รวมอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่แบ่งแยกด้วย
อืม
ไม่มีใครสูงใครต่ำ
อืม
ใครมาก่อนมาหลัง
อืม
รู้กองอยู่รวมกันหมด
ก็รู้เรื่องเดียวกันเลยอืม
ท่านเลยสรุปตรงนี้ว่านิพพานเที่ยง
อืม
ตอนอยู่นิพพานดิบตอนตายนิพพานเที่ยง
เออ ก็ใช่
อืม ตอนตอนอยู่มันยังไม่เที่ยงเนาะ
เราอยู่ยังมีสังขาร
มันมีตัวนี้อยู่มีสังขาร
สังขาร
เออมีผู้รู้อยู่มีสังขาร เผลอนิดเดียว
อืม
มันก็ออกฤทธิ์แล้ว
ใช่ ไม่ใช่มันมีจุดของมัน
ไอ้เรานี่แหละเผลอนิดเดียวออกฤทธิ์แล้ว
อืม ใช่
ใช่ใช่
ใช่เลยค่ะ
เหมือนช่วงที่เราช่วงที่เราถอยเราก็จะพยายามขยับไปข้างหน้า
เออ
เออแต่ต้องต้องคอยคอยควบคุมตรงนี้ว่า
ไม่ต้องควบคุมดิพอถอยมาจับเราจับอาการได้
อืม
เออเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
พอจับอาการได้โอ้ยนี่ไง ทุกข์มันลดลง
เจ้าค่ะ
พอปัญญายาณมันเดินได้มันไม่ขยับหน้าแล้ว
อืม
เจ้าค่ะ
สำคัญตรงนี้แหละ
ต้องต้องให้คล่องตรงนี้เจ้าค่ะ
ใช่ต้องให้คล่องตรงนี้ นี่แหละทางเข้า
อืม
ทางเข้าอยู่ตรงนี้
อืม
อันนี้คือวิธีทางเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ของพระโคดมของพระพุทธเจ้า แต่ท่านบอกครูบาอาจารย์สอนเรามาก็ว่า ยอดเขาทางขึ้นมีหลายทาง
อืม
ทางอื่นนี่ เราไม่สนนะเราไม่รู้เราไม่ได้เรียน
อืม
เราเรียนทางขึ้น สาวกภูมิคือพระพุทธองค์ใช้ทานศีลสมาธิขึ้น ทางอื่นเป็นไงไม่รู้ไม่ได้ไปแตะต้องเขา แต่ไม่ประมาทว่าเขาไม่มี
อืม
แต่หัวใจก็คือ ใครก็ตามจะขึ้นได้หมด ถ้าหมดอัตตาตัวตน
อืมอืม
นะหัวใจมันอยู่ตรงนี้
อืม
แต่ถ้ายังมีอัตตาตัวตนอยู่ ก็ยังขึ้นไม่ได้
อืม
สรุปแล้วก็คือถ้ามีผู้รู้อยู่ ก็ยังขึ้นไปไหนไม่ได้ นั้นพวกเซียนทั้งหลายเลยเอามาเป็น คำพูดเจอผู้รู้ให้ฆ่าผู้รู้ <laughs> เพื่อจะได้ขึ้นไปยอดเขา แล้วฆ่ามันยังไงวะผู้รู้
ใครฆ่า
ตั้งแต่เด็กอะเราไม่ได้ฟังพวกนี้ เอ่อพวกเอ่อบูริมทั้งหลายเจอผู้รู้ให้ฆ่าผู้รู้มันฆ่ากันยังไง ป่าจะรู้ว่านี่นะเกือบตายแล้ว หมดนะใครจะถามอะไรนิดเขาจะมีอะไรเติมไหม
ตอนที่อันนั้นเจอพระพุทธเจ้าให้ฆ่า
ไม่ค่ะก็อืม
น้อย
พระพุทธเจ้า
อืม
ไม่มีค่ะ จะฆ่าได้ยังไงเจ้าค่ะ
ตุ๊กกี้มีไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
เนี่ยเนี่ยพอเรา ได้ตรงเนี้ย ถึงถึงตรงก็จะนึกได้ถึงพวกบุริมบอก พบพระพุทธเจ้าฆ่าพบพบครูบาอาจารย์ฆ่าครูบาอาจารย์คบผู้รู้ฆ่าฆ่าผู้รู้ อ๋อ
ใช่
ก็คือมันมีนัยยะความหมายแบบนี้
อืม เราเลย
คือ ไม่ต้องไปฆ่าท่าน
เจ้าค่ะ
ท่านต้องฆ่าตัวท่านเอง <laughs> ถึงจะเป็นครูบาอาจารย์
อ่า อืม
เราก็ฆ่าผู้รู้เรานั่นเอง
เจ้าค่ะ
ของใครของมันก็ฆ่ากันเอง แล้วมันจะกองรวมกัน
อืม
เข้าใจแล้วค่ะท่าน
สิ่งเข้าใจไหม อืม
ตัวตัณหา พุทธโอวาทจงจับตัวตัณหาให้ได้จงจับตัวตัณหาให้ได้เข้าใจแล้วอืม
ฮะ เออเนี่ย นี่แหละ
ขึ้นฉันเอง
อืม
เห็นไหม พระนี่คือพระพุทธเจ้าสอนไงจับตัวตัณหาให้ได้
ตัวตัวเขาถูก เขาถูกมันทีนี้
ก็จะได้ ก็จะละกิเลสพันห้าร้อยได้หมด
อืม อืม
แล้วตัณหาวิธีจับตัณหากลับกลายเป็น ต้องค่อยๆญาติดีกับมันนะค่อยๆถอย <laughs> โดนจับมันเฉยๆแล้วไฟช็อตเอา
เห็นทางเดินชัดเลยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เห็นภาพเจ้าค่ะ
เห็นภาพเลย
โดดจับไฟช็อต
ก็เป็นสายมาเลย โดดจับเมื่อไหร่ทุกมาทันที
อืม
ถอยสักหน่อยหนึ่งเอาเบาหน่อย
เออ แล้วครูบาอาจารย์ถึง ใช้ ลดความอยากหรือใช้
ถอย
เออ
ยอมรับ
ไม่
ยอมรับ
ยอมรับยอม
อ่า
พอ
ยอม
พอ
เออ
ยอมรับ
แค่ยอมรับ
อืม
หรือพอ มันก็จะก็จะเห็นว่าทุกข์ไม่เพิ่มขึ้น
อืม
แต่ถ้าเราขยับทุกข์ลดลงนิดนึงเร็วกว่า
<laughs>
<laughs> อ้าวมีใครจะซักอะไรต่อไหม ไม่มีวันนี้เอาแค่นี้นะเนื้อเนื้ออ้าวสาธุ
ค่ะ ค่ะ